เราก็ถึงกันแล้วนะฮะอันนี้ ชายแดน ประเทศเพื่อนบ้านเรา อยู่ข้างหน้านี่เอง เดี๋ยวสักครู่เราจะข้ามด่านนะ ข้างในถ่ายไม่ได้ ก็ดูบรรยากาศรอบๆฮะอันนี้สาวกัมพูชาก็จะ ผมแดงๆนิดนึง ไม่รู้ใช่เปล่า <laughs> เดาเอา เราจอดรถไว้ที่ ตรงสตาร์นะ แต่ตรงนี้ก็มีโอ้ตรงนี้ใกล้กว่าด้วยเสียดายจัง เราข้ามกันเลยเนาะ เรายังไม่ต้องชมบรรยากาศ เตรียมข้ามด่านผมต้องปิดกล้องแล้วครับ เดี๋ยวพบกันที่ฝั่งนู้นนะฮะ อันนี้ก็ ด่านทางเข้าด่านนะฮะ เราจะต้องมาเช็คหนังสือเดินทางตรงช่องนี้ จำพาสปอร์ตในนี้ฮะ ผมไม่ถ่ายข้างในเพราะว่า เขาไม่อนุญาตให้ถ่าย คือถ้าเราขับตรงมาเราเจอด่านนะเราจะต้องเลี้ยวมานิดนึงตรงนี้ฮะ เพื่อเข้า ด่านตรงนี้ แล้วเราก็ข้ามสำเร็จโอ้โห ตม โดนในชั่วโมงกว่า <laughs> สบายใจเลย อ่ะอันนี้ มาด้านหน้าแล้วนะฮะ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมือนี่เราก็เป็นชายแดนไทย อันนี้ก็โซน คาสิโนทั้งหลายแหล่โอ้โหกำลังสร้างใหญ่โต น่าจะเข้าซอยปะ เนี่ยเรายัง อยู่ในโหมด หาที่พักพิงอยู่ <laughs> เนื่องจากเราจองกับทางคาสิโนเขาไม่รับจองฮะเป็นโหมดของการแลกชิปอย่างเดียว เขาไม่รับสำหรับ เราไม่ใช่โหมดเล่นเราก็เลยไม่สามารถแลกชิปได้ระดับ สองหมื่นห้าพัน อ่ะเดินหาโรงแรมดู ที่เรามานี่มันเป็นวันที่ สิบ แปด เออใช่ไหม เดือนตุลาเนี่ยเป็นวีคเอนด์สามวัน ไม่เป็นไรเปิดประสบการณ์แปลกใหม่ฮะ ทุกทีจองเพื่อนจองมากับทางคาสิโนทีนี้ อืม เพื่อนไม่ได้มา <laughs> ไม่มีโหมดนั้น คง ดีฮะได้ลองเดินเที่ยวดูด้วยไม่งั้นเราก็อยู่แต่ในคาสิโนคงไม่มีอะไรได้เที่ยว ไม่มีที่นอนจริงๆก็ เราก็ไป นั่งจ้อมอยู่ข้างในนั่นนะฮะ ก็น่าจะโอเค เดี๋ยวลองลองดูนะฮะว่าเราจะหาที่นอนกันได้ไหม เรายังอยู่ในโหมดตามหาที่พัก <laughs> เออยังไม่ได้วันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบ
สิบสามค่ะ
วันนี้วันที่สิบสามตุลานะฮะเมื่อกี้ผมแจ้งผิดไปนิดนึง เป็นวีคเอนด์ที่พักก็จะค่อนข้างจะหายากนิดนึงไง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เนี่ยเราก็ได้ดูบรรยากาศค่ำคืน
พี่หนุ่มมีเรื่องเล่าอะไรไหม ยังไม่มีเรื่องเล่าอะไรใช่ไหมยัง
ยังยัง ยังนึกไม่ออก
ยังไม่โอเค
เออนึกออกแล้วเฮ้ยตุ๊กใบนั่นอยู่ไหนฮะ
อะไรนะ
มีใบใบเช็คอ่ะ
ไปไม่แค่คืออะไร
จูนเขาเรียกใบอะไรที่เราเก็บ
อิมิเกชัน
Immigration
เออ
เก็บไว้นะ ขาออกต้องใช้
จริงป่ะ
จริง
มันไม่ให้มา
ให้
เฮ้ยไม่มีจริง
ให้มึงล่ะ
เฮ้ยไม่มี
อันนี้ข่าว
ไปโรงแรม ครับ
แล้วพาสปอร์ตเองอยู่ไหน
อยู่นี่เอาเมื่อกี้นี่มาตรงนี้นี่หว่า
สรุปว่าเราได้ พักกันที่กาแล็กซี่นะฮะ สภาพห้องพักพันหกร้อยห้าสิบ หรูหราทีเดียวเชียว อันนี้ในแบบเรา <laughs> อันนี้นี่นะวิวข้างล่างเราพักที่ชั้นเก้าอันนั้นคือ
วิวข้างหลังเลย
อันนั้นคือตลาด น้ำพุ
เดินเดินเดินไม่ไกลเดิน
ตลาดเราอยู่ใกล้ตลาดน้ำพุเลยนะฮะ
นะ
ใช่เลยนี่เนี่ยเดินนิดเดียวถึงเลย
อ๋อโอเค
อ่าส่วนร้านที่เราจะไปนั่งคืนนี้เราได้นัดกับน้องอะไรไว้แล้วก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราจะลงไปตามหาน้องกัน อันนี้สภาพห้อง
เดี๋ยวฉัน
อ่าเราให้ดูห้องน้ำนิดนึงแวบห้องน้ำยังเลิศ เลิศครับพี่น้อง เดี๋ยวขออาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ด้านล่าง มากันที่ ตลาดน้ำพุฮะใกล้ๆกับคาสิโน อันนี้ ใหญ่มาก เรามาดูนะเราจะได้อะไรกิน
ไม่ซื้อดูเลยเดินวนๆดูก่อน
แต่มันได้จานแล้วนะ
ข้างหน้าเราก็เป็น กาแล็กซี่นะฮะ อันนี้เราพักที่ชั้นเก้าชั้นสูงสุดเลย โอ้ย บรรยากาศคึกคัก รถลาวิ่งให้ผ่านไปหมด มันเป็นเป็นวิถีของเขานะฮะ ตรงลานฝั่งตรงข้ามก็จะมี เด็กวัยรุ่นเขามา นั่ง ล้อมวง <laughs> ดื่มเครื่องดื่มกัน เราก็มาถึงโอ้อาจจะหอบนิดหน่อย ด้านหน้าเราเป็น นี่ฮะทางเข้ากาแล็กซี่ก็จะมีสิงโตสองตัว เมื่อก่อนผมเคยมาแต่อะไรนะ Star Vegas นะเดี๋ยวนี้เป็นอะไร ดี เอ็น เอ ไปซะแล้วหรืออะไรเนี่ยผมไม่แม่นนะ อันนี้ก็ อ่ะมาถึงหน้า กาแล็กซี่แล้วฮะ นี่รถ รถเราจะไปคาสิโนไหนเราก็บอกเขาได้เลย อันนี้ไม่เสียค่าบริการแล้วแต่เราจะให้ทิปเขา นี่ก็สาวๆสวยๆทั้งนั้นโอ้ย ใจจะวาย อย่าเข้าแล้วฮะต้องปิดกล้องแล้วครับ อืมอีกจุดหนึ่งที่คนค่อนข้างสถานบันเทิง สีสันจี๊ดจ๊าดดี พอดีรับปากน้องสาวอยู่คนหนึ่ง <laughs> ว่าจะไปอุดหนุนร้านเขา เลยเป็นภาระที่เราต้องมา ไม่รู้น้องสาวอยู่เปล่าอ๋อนี่ก็อีกผับหนึ่ง อยู่ในซอยนะ
ห้าร้อยห้าสิบ
แต่มีความรู้สึกว่าเออมันก็คึกคักดี
ขวด สองสี่หกแปด สิบขวด
น้องเขาบอกว่าร้านเขาปิดตีสี่ชื่อร้านอะไรนะยังไม่รู้เลย
สุขนิยมนี่อะไรเนาะ
เดี๋ยวจะลองเดินไปดู
มีดนตรีเล่น
ผมต้อง ไปทัศนศึกษาด้วยเบียร์สักคนละขวดน่าจะดี อืมรถบอล เนี่ยชื่อร้าน สุขนิยม คาเฟ่
คาเฟ่ มาเย็นนั่งตรงนี้ไป
กลับมาที่เดิม
เขาประกาศ
นี่เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
อุ้ยแล้วเพลงสไตล์เราด้วย
ดูดิเบียร์เบียร์
ต้องการนักร้องชายเพิ่มมา
มีเบียร์ขายไหม อ๋อ
สบายดีไหมคะ
ใช้ใช้คนไม่เย็นมาเนี่ย
ใช่ค่ะ หนูเอง
ทำไมน่ารักกันอย่างนี้
ได้นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
<laughs> เห็นไหม
ถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ
น้องน่ารัก
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม
ร้านซุปนิยมนะคะ
ได้ค่ะร้านอะไรนะ
สุขนิยมค่ะ
สุขนิยมคาเฟ่โอ้ ทำไมร้านน่านั่งขนาดนี้
หนูชื่อฟ้านะคะ
จะเข้าไหม ชื่ออะไรนะ
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อฟ้า อ่ะลองเข้าไปนั่งดู
เขาเลยค่ะท่านผู้ชม
เข้าดีไม่เข้าดีเนี่ย อ่ะ ติดลิขสิทธิ์จบ